สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 มีนาคม 2568 สำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวทหารเมียนมานะครับ บุกโจมตีกลุ่มติดอาวุธคะเรนีนะครับ ในพื้นที่บริเวณที่ฐานที่มั่นตอกอโต ฝั่งตรงข้ามแม่ฮ่องสอนนะครับ สุดท้ายเจอตอบโต้กลับจนต้องถอยร่น ทางฝ่ายทหารถูกยิงดับอย่างน้อย 5 ศพนะครับ จะนำข่าวนี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เมื่อในวันที่ 12 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์การสู้รบกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแดงนะครับ หรือว่าทหารกะเหรี่ยงคะเรนีนะครับ รายงานว่าจากที่ทหารเมียนมานะครับ ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนพลจากฐานที่มั่นดอยสามเมืองนะครับ นำโดยกองพันเคลื่อนที่เร็ว 514 บุกเข้าโจมตีกลุ่มติดอาวุธกะเหรี่ยงแดงหรือคะเรนี KNDF นะครับ ที่อาศัยอยู่ฐานที่มั่นตอกอโต ตั้งอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามช่องทางชายแดนบ้านห้วยหมากเขือส้ม ตำบลหมอกจำเป อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตั้งแต่เช้ามืดของวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เพื่อหวังยึดฐานที่มั่นฐานตอกะโตจากกลุ่มกะเหรี่ยงคะเรนีนะครับ ที่ถูกแย่งชิงไปคืนกลับมานะครับ จากการสู้รบกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ตลอดทั้งวันทางทหารเมียนมาได้ใช้อาวุธปืนกล ปืนหนักนะครับ ปืนโคก 120 มม. และเครื่องยิงจรวด RPG นะครับ ยิงสนับสนุนเข้าใส่กองกำลังกะเหรี่ยงนะครับ ประจำฐานตอกะโต จนสามารถเข้ายึดฐานหลุมปลูกคนบริเวณหน้าฐานได้จำนวนหกหลุม แต่ก็ไม่นานนะครับ ก็ถูกทางกองกำลังกะเหรี่ยงแดงหรือ KNDF บุกโจมตีจนแตกพ่ายถอยร่นกลับไปยังดอยสามเมืองในที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ มีรายงานผลการปะทะระหว่างทั้งสองฝ่ายจากกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงว่า ในการสู้รบกองกำลังกะเหรี่ยงที่ได้เปรียบในสมรภูมิการสู้รบได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเพียง 5 นายนะครับ ส่วนทหารเมียนมาถูกยิงเสียชีวิตจำนวน 5 นาย และคาดว่ายังมีทหารบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้ทางกองกำลังกะเหรี่ยงนะครับ ยังสามารถยึดอาวุธหนักของทหารเมียนมา ซึ่งทิ้งเอาไว้ขณะถอยหลบหนีออกไปด้วยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ด้านชายแดนฝั่งไทยนะครับ ที่อยู่ห่างจากจุดปะทะระหว่างทหารเมียนมากับกลุ่มติดอาวุธกะเหรี่ยงแดงเพียง 1.5 กิโลนะครับ ทางทหารหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถกองกำลังนเรศวร และตำรวจลาดตระเวนชายแดน 336 นะครับ ได้มีการเสริมกำลังตรึงแนวชายแดน เพื่อปกป้องอธิปไตยและสร้างความมั่นใจให้แก่ราษฎร ตั้งแต่แนวชายแดนเขตบ้านห้วยมะเขือส้มไปจนถึงเขตพื้นที่บ้านนาป่าแปก ตำบลหมอกจำเป อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ โดย ทางฝ่ายปกครองอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ได้แจ้งให้แก่กำนันและผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ให้เตือนประชาชน ห้ามเดินทางเข้าไปอยู่ใกล้ชายแดนในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ อย่างเด็ดขาด เนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตรายจนถึงแก่ชีวิตจากลูกระเบิดที่อาจพลาดหลงเข้ามาในฝั่งไทยได้นะครับ ขณะที่ชาวบ้านห้วยมะเขือส้มรายหนึ่งระบุว่า เหตุการณ์ปะทะกันทั้งสองฝ่ายทราบว่ามีทหารเมียนมาได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสจำนวนหลายนาย และส่วนหนึ่งได้เสียชีวิตระหว่างลำเลียงกลับฐานดอยสามเมืองนะครับ และมีศพทหารเมียนมาบางนายนะครับ ถูกทิ้งไว้ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวการสู้รบกันที่เกิดขึ้นนะครับ ใกล้กับแนวชายแดนไทยในพื้นที่ด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ